สวัสดีครับเพื่อนช่างไฟฟ้า ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็น ที่ผมเชื่อว่าเพื่อนช่างไฟฟ้าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ เป็นเรื่องของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีลักษณะการทำงานที่เป็นแบบ VD หรือ Voltage Dependent ในกรณีที่สาย neutral ทางด้านไฟเข้าของตัวมันเนี่ยหลุดหรือขาด อย่าไปคิดนะครับว่า ขั้ว neutral หรือสาย neutral จะไม่มีไฟ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ จะได้ไม่เผลอไปจับสาย neutral แล้วโดนไฟดูด อันนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ test lamp เปล่งแสงนะครับ อันนี้ขั้ว L นะ อันนี้ขั้ว L ด้านไฟออก เดี๋ยวทีนี้มาทดสอบกันครับว่า ในกรณีที่สาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ยหลุดหรือขาดออกไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมจำลองเหตุการณ์นะครับว่าสาย neutral เนี่ยหลุดหรือขาดออกไปเลย มีแต่สาย L จ่ายเข้ามาที่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ VD เส้นเดียว มาดูกันว่าขั้ว neutral เนี่ยจะมีไฟหรือเปล่า ทั้งๆที่ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ยขั้ว L ไม่ได้ต่อสายอะไรออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าขั้ว neutral เนี่ยมีไฟหรือเปล่า ดูที่ test lamp นะครับ เห็นไหมครับ ขั้ว neutral มีไฟเต็มๆ อันนี้ทางด้านไฟเข้านะครับ ทางด้านไฟออกก็เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ ซึ่งผมเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีลักษณะการทำงานที่เป็นแบบ VD หรือ Voltage Dependent เนี่ย มันเปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งเลยครับ เพราะต้องมีไฟเลี้ยงวงจรภายในมันอยู่ตลอดเวลา มันจึงจะสามารถตรวจจับไฟรั่วได้ เมื่อมันเปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งเนี่ย วงจรภายในต่ออยู่กับสาย L แล้วก็ต่ออยู่กับสาย neutral ด้วย แต่บังเอิญว่าสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ยหลุดหรือขาดออกไปแล้ว แรงเคลื่อนจากสาย L ก็จะผ่านวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในตัวมัน มารออยู่ที่ขั้ว neutral ลักษณะเดียวกันกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเลยครับ ก็คือถ้าสาย neutral ขาดเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปไม่ครบวงจร ก็จะมีไฟไปรออยู่ที่สาย neutral เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วประเภท VD ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเมื่อไหร่สาย neutral หลุดหรือขาดเนี่ย จะมีไฟมารออยู่ที่ขั้ว neutral ทันทีเลย ถึงแม้ทางด้านไฟออกเนี่ย สาย L จะไม่ได้ต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่สาย neutral มีไฟนะครับ ผมวัดแรงดันให้ดูก่อนว่า แรงดันแหล่งจ่ายเนี่ยอยู่ที่กี่โวลต์ เดี๋ยวผมจะวัดเทียบกับ neutral ของเต้ารับนะครับ อันนี้ neutral นะ อันนี้ L นะครับ แรงดันของแหล่งจ่ายหรือแรงดันใช้งาน อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูแรงดันที่ขั้ว neutral กันบ้าง ว่ามีแรงดันกี่โวลต์ เดี๋ยวผมเทียบกับขั้ว neutral ของเต้ารับนะครับ แล้วก็เอาสายวัดอีกเส้นหนึ่ง ไปจิ้มที่ขั้ว neutral ของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ดูที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ ทางด้านไฟเข้าก็ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ เช่นเดียวกันครับเนี่ย ก็คือไม่ว่าจะขั้วด้านไฟเข้า หรือขั้วด้านไฟออกของขั้ว neutral ก็มีแรงดันเท่ากันเลยครับ เดี๋ยวมาวัดดูที่สาย neutral อันนี้ผมจำลองว่าสาย neutral มันเปลือยอยู่ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับ เห็นไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ ในกรณีที่สาย neutral ทางด้านไฟเข้ามันหลุดหรือขาดอยู่เนี่ย อย่ามาเผลอจับสาย neutral นะครับ โดนไฟดูดหงายท้องเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีไฟมารออยู่ที่ขั้ว neutral ด้วย ถึงแม้ด้านไฟออกของเบรกเกอร์จะไม่ได้ต่อสาย L ออกไปก็ตาม ระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าสาย neutral หลุดหรือขาดเนี่ย ขั้ว neutral มีไฟนะครับ อย่าไปจับสาย neutral เล่นนะครับ นี่คือความอันตรายของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วประเภท VD คือจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายอยู่แล้วครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้ก็ยิ่งอันตรายไปใหญ่ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนช่างไฟฟ้านะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายเวลาปฏิบัติงาน